รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บ่ดึงเลยดิ โอ้ยเอิ้นมาเบิดบ้านก็บ่ขึ้นเด้อลงไปเอากระดาษเบามาลงไป เอามาลอง มือข่อย ออกจากไฟเลยเนาะ ไปแล้วแหม่ ฮ้อนว่ะ เอาลงไปนี่นี่ลงไป ใส่แหม่กลาง ติดแล้วติดแล้ว มันสิไหม มันสิไปแหม่ ไปแล้ว
ยังลูกตา
นี่จะนี่บ่ขึ้นบ่คมเลยได้เลย
อืมผู้ใดเฮ็ดคมเนาะ นั่นกำลังขึ้นแล้ว
ไปของมันเองบัด
ตอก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 
บ่ขึ้นหรอก
มาตอกตอก
ขึ้นนี่นะบ่ขึ้น โอ้ยบ่คือเลยว่ะ
ขึ้นไหนว่าตกนะ ตกแล้วนะ
ไม่ส่วนนี้มันหมูเขาจุดมันขึ้นขึ้นมันเข้าเว้นนี่
ไอ้มันเศร้ามันขึ้นดีเลยมันเป็นน้ำอย่างมันเป็นน้ำกระดาษป่ะ
เป็นกระดาษบ่หมอ
นั่นนั่นนั่นขึ้นละขึ้นละ
เอา
ไม่ ไม่ไปอยู่หันกับมีตัวไม่ไม่อยู่
มา ดีมาโยโย่จ้องจ้องอยู่นี่ ติดลงไป
อย่าขึ้นไปสูงเด้อพวกเพิ่นอยู่ในบ้านเพิ่นบ่ได้เห็นอย่าให้เพิ่นเห็น
ใจประเด็นนั่งมาสิ
แม่นเบิ่งเบิ่งนะ
เอาอยู่นี่
มันบ่เสียทางมันสิเสียไผด้วยนี่มันก็ต้องเสียทางแน่เว้ย
บ่เสียทาง
ลงมาลงมาอย่าขึ้นไป
ไปไปไป
โอ้ยจะตกแล้วจะตกแล้ว
ขึ้นไป
ตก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 แล้วตกแล้ว
มาเอาใจยากเถอะเนาะ
โอ้ ตกตกตกแล้ว
บอกกันดีๆตะกัน
โอ้ยตกตกตก
นายเถอะเนาะ
มันท่านเด็ดเต็มเนาะ
ไอ้ถ้ามันขึ้นมันขึ้นแล้ว
กระดาษเกี่ยว
กระดาษแก้วสินี่
เออมันมันบ่เป็นกระดาษผม
บ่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 ขึ้นกระดาษแก้ว
มันบ่คือกระดาษ
หมอมันขึ้นบ่ขึ้นเนี่ยแก้วอะไร
กระดาษแก้วบ่ขึ้น
เว้นขึ้นอยู่
จุดบ่นั่นนี่แหละบ่ได้จุด
อันนี้สอง
กระดาษแก้ว
คมลอยทำเองครับนี่
กระดาษแก้วกระดาษหยัง เออกระดาษธรรมดาไปเลย บ่ดึงเลยดิ
มาเฮ็ดเป็นทุกคนนี่ล่ะมาปล่อยซอยกัน
โอ้ยเอิ้นมาเบิดบ้านก็บ่ขึ้นเด้อลงไปเอากระดาษเบาลงไป เอามาลองมัน มือข่อย บ่มือข่อยนี่ มันบ่ขึ้นนะ
บ่ดับ
เริ่มทยอยกันมา
การจังบ่ปวดเอ็นคอ
บ่ปวดแต่แต่บ่ปีก
ธรรมดา
เฮ้ยเจ้าแม่
โอ้โหบ่ได้ข่อยบ่ฮู้จักตัวนี้
เจ้า
จักสูตรใช่ไหมเขาให้ลูกหลาน
ใส่โยโย่
ขึ้นไป
ใส่ไงปานนี้
เฮ้ยปวด
เออเฮ็ดอันมาเอาโลด
นี่แหละก็บอกว่าที่น้ำมันกัดบ่อยากลงทุน
มันหยัง
โซล่า
โซลามันก็หนักตัวมันเคยทางกันเนาะ
น้ำมันโซล่ามันบ่คืนก็ยังบอกแล้ว
มันบ่ขึ้นดอกมันโซลา
บอกว่าลงทุนซื้อ
เป็นยากแกเนาะ โอ้ มันนี่น้ำมันบ่ทังเนาะมันสิแล่นกันสิเนาะบอกคือเนาะคือจังรถเรามันนั่น โอ้ที่ได้เบิ่งโดนมัน
เอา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 หวัดดีครับเนี่ยหวัดดีครับ
ลอง
เอาไปมา
เปลี่ยนไส้ใหม่ครับ จากน้ำมันโซล่ากลายเป็นน้ำมันก๊าซ
เอามา เอามาตัวนั้นมา
ได้อยู่ติตัวนี้ได้อยู่
ตัวนี้ก็ได้
ตัวเก่าตัวเก่า
ตัวเก่าแมวของไม้แมวให้ลูกหลาน
เอาไม้ก่อนบัวเอาตัวนี้ขึ้นหันเลย
บ่บ่
บ่ขึ้นแค่ตัวเนี่ย
เอาขึ้น
แล้วมันมาเพี้ยงอย่างนี้อย่างนี้คอยขีดกินซ้ำนี่ล่ะ
สิพูดแล้วแม่เอาขึ้น
ขีดง่ายยังอย่างนี้ได้บ่เจ็บหัวปูมือเด้
เอาตัวนั้นมาเลย เอาตัวเก่านี่เออเอาขึ้นหันจับจอมเหมือน
ผมลองมือตัวเก่าเสร็จว่า
เอาตัวเก่านี่ล่ะมันน้ำมันคนน้ำมันเนาะ
เออ
งุ้มลงไป
ไม่ดี
ดีบ่ดีมันสิแล่นขึ้นควันบ่ทันใส่ใส่
ว่างว่างไว้เอาหินเต็งไว้เนี่ยเอาหินเต็งปากมันไปนะ
โอ้ยอย่ามันแล่นขึ้นนะ
เอาใส่กูใส่
เว้ยใส่ที่หลังก็ได้ตัว ให้มันแล่นขึ้นก่อนแหม
ป่ามันจะขึ้นรถเลย
เว้ยขึ้นตัวเอางุ้มลงแหม
น้ำมันอันนี้มันขึ้นดินั่นค่อยๆมันไปหรอก
มันไปวะ เอาเอางุ้มลงเลยแหมให้มันพังเลย
มันไปอยู่
มึงอันมาน้ำมันกัดเด้ดิ
มันหน่วยตัวเนี่ย
น้ำมันกัดไทย
เรื่องนี้ก็ได้
เดี๋ยวที่เดียว
เดี๋ยวมันใช่เขาไปพัดมันแล้ว
เอางุ้มลงงุ้มลงเว้ย
บ่เอาบ่เอา
ใส่ใส่ที่หลังเว้ย
เออเข้าใจ
ลงพื้นลงพื้นไว้ยางบังกล่องมันตัวไหน
เอางุ้มลงบอกว่างุ้มลง
ซ้ำนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะ
มันไหมจอแล้วหลวงพี่ ไฟไหมจอแล้ว
ไปจังไหนก็ตามมาแต่มันขึ้นมา
มันพร้อมที่จะไปแล้วสิ
ตัวไม้นี่ตัวนั้น
เอา
บัว
บางเนี่ยจะได้ไปมันคลายพ้นไหมเนี่ย
บัวคือ
นี่
ฮะ
มัด
เอียงออกมาเนี่ยเฮ้ย
มัด
มัด
มัน
จะได้น้ำมันไพ่หลีแต่
มัดเงินให้เด็กหน่อยไปญาตินะ
มัดเร็ว
ใส่ยี่สิบบาท
มัดเร็ว
เอาจุดเอางุ้มลงที่เนี่ย
เอาบ่ขึ้นแท้
เอางุ้มลง
บัวขึ้น
โอ้ยบ่ขึ้นได้เลยด้วยนี่
บัวขึ้น
มันติดแล้ว
โอ้ยมันดึงมือ
มันเป็นอย่างนี้สิบ่ขึ้นเลยนี่
ว่า
อ๋อ มันเป็นน้ำมันวะ
เออ มันเป็นน้ำน้ำมันเว้ย
มีจักหน่วย
เอาเขาดิ
ตอกตอกตอกอีกแล้ว ลงมาอีกแล้วหมดอ่ะ
ว่าต้องลงสิลงมาหยังอีก
ลงมาแล้ว
ไปไกลเลย
โอ้ลงอีกแล้ว
ไปนอกวัดเนี่ยเขาเห็นอยู่ในวัดเนี่ย
ไม่เฮ็ดให้เล็กน้อยลงได้ยังไง
จะไปจะไปนอกวัดเพิ่นสิว่า
บ่แม่นบ่ว่าผมลงใส่พื้นเลยแม่มัน
เอานี่เอาหน่วยนี่
เอาเปลี่ยนใบใหม่เปลี่ยนใบใหม่
แม่นมันมักใส่ลงไปดิ
เออคันนักใส่กับเจ้าใส่ใส่ปล่อยเลยสนะเอา
ใส่มือนี่หลวงตา เอา ใส่
เยี่ยน
มือกูเห็นไหม
ก้อนน่ะ
ทำไมวะเนาะ
ไปสูงตะวันนี่เบียง
ให้มันตึงมัน
มันตึงตะวันยังกว้างกลับลงตัว
วางลงตาม
เช่นเอาไว้ซอยมันในมือข่อยมีแต่น้ำมัน เออไว้ซอยมัน
บักพานี่สิแล่นขึ้นเลยเด้ที่นี่
ข่อยสิ
เรียนไปสีด้วยอ่ะ
ข่อยสิเป็น
เอางุ้มลงไปให้มันเสมอกันนะ
เอา
พอต้องไหลงุ้มลงไปหรอก
บ่ต้องงุ้มลงไปหรอกให้มันอยู่จังซี่ล่ะ
ออกจากไฟเลยเนาะ
มันไปแล้วแหมมึงเนี่ย
ว่านไป
เอาลงไปนี่ดึงลงไปจุ่มเลยใส่เอาไว้กลางๆ
ติดแล้วติดแล้ว
ทีแล้ว
มันสิไหม
มันจะไปแหมโอ้ยจะปล่อยเด้อ
ตายแล้วเอ้ย
มันไปแหมกันเลยตั้งสั่น
คือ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 
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปมาไกลกูมันตัว
เออโอ้ยไม่เชื่อหมอจะเชื่อใคร
กระดาษ
นั่นเห็นบ่พวกเจ้าจะอย่างมัน
ไปลงไถอ่ะ มีลง ว้ายไปน้ำเหมาที่เนี่ย
นี่แม่อ่านนี่อ่าน
มอดไปนะลูก
เป็นบ้าที่จะไปเฮ็ดนั่นถอดเกือบเหยียบแม่ถอดเกือบ
โอ้ยที่ลอยไม่เกินกันยับยา
ขึ้นหายไปแล้วเนี่ย
เห็นว่าตะว่าลงมันก็เล่นขึ้นเราแมวเพราะท่านจะมาใส่อยู่
มันหัว
กระดาษคนละอัน
หัวกระดาษจะ
โอ้ยกระดาษประคบควนนี่น่ะนะ
กระดาษมันเก่ามันหัว
ฮะ น้ำเปล่าเนี่ยเนี่ย
นั่นล่ะก็ยังเอาจังได๋เบลกระดาษเกี้ยว
โอ้ยมันคนบ่ฮู้จัก
ว่าซื้อกระดาษโคมเนี่ยว่าท่านเขาก็เอาให้แล้วก็เอามา
มันหนักตัวกระดาษอันนี้
กระดาษอันนี้มันหนักกว่า มันมาอยู่
มันบ่แม่นกระดาษโฟมมันดอกว่าง่ายๆมื้อนี้เขาเฮ็ดอันติดน้ำมันนั่นแหมนั่นชัดแหม
เออน้ำชัดเลย
กับเฮ็ดทั้งหมดแดงเขาหนีพังหมดแดง
เนี่ยมันยังยังอยากหนักอยู่ไหมมา มันบ่ตึงปานใดดิ ก็เอาใส่ไป
จากเหลียว
ตึงไป
ถ้าเกิดลมแรงขึ้นอยู่เนี่ยตา ถ้าเกิดลมแรงขึ้นอยู่
อันมันหนักใส่เอาใส่ว่าก็ปล่อยเลยเพียง
เอา
โอ้ยควนไหม มาใหม่หรอก อุ้ยใหม่ดีอ่ะ
ห่วย
มันสิได้ผู้หนึงจูดเอาติ
ติดแล้วเดี๋ยวติดแล้วเอาเจ้ายับออกก่อน
ปล่อยเลยเดี๋ยวผมสิบายเอาดอก
อันบ่ขึ้นว่า
มันดูแข็งๆครับรถ เออมัน
แดดแดดกลางเว้นคือขึ้นดีแต่ว่า
บัดไปนั่นเราเฮ็ดขึ้นคือขึ้นแต่นั่น โอ้ยจ้อยแม่แต่น้ำมันโซล่าเฮือนเลย
ตัวนี้น้ำมันกัดติ
ตัวนี้น้ำมันกัด
น้ำมันกัดตัวว่ามันเบาขึ้น
ไอ้นี่เนาะ โอ้ยตั้งร้อยกว่าบาทเฮ็ดให้มันขึ้นนะ
เบิกขึ้นนั่นน่ะ
ท่านใดท่านตึง
ให้มันตึงๆก่อนให้มันดึงมือ
บ่ข่อยว่ามันผิดกระดาษว่ะกระดาษเกี่ยว
งานผมว่างั้นล่ะ
เอาขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
ดึง
วิหลังคานี่ขึ้นเงาเลยโอ้
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นอยู่
การนี้มันใหม่กันเหรอ
หลังคาศาลาการเรียนโอ้ยร่มตี
ไหม ไหม
การนี้มันใหม่มันล้ม
ร่มโอ้ยไปแล้ว
ดันดันดัน โอ้ยเฮ็ดใส่ไงเด้เฮ็ดใส่น้อยเด้
มันใหญ่แหละจะต้มกินอิ่ม
อ่า
ไงเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เอาล้มไปล่างคนดึงเข้าไป
นั่นไปตามลมแล้ว
วิดวิดท่านในฮอดซ้ำนี่เราวิดเลย มันตีดันลงมาเอง
ร่มตีแล้ว
ก็บ่เป็นหยังดอก
การนี้ใหม่กัน
เออไป ตีไปพ่อใหญ่หมันวะน่ะ
มันล้มแห้งมันบ่ขึ้นสูงดอกล้ม
โอ้ยอย่าไปเหยียบมัน
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่บ่ลงดอก บ่ลงดอกไปวิทย์บ้านอยู่